วันเร่งรีบของหนุ่มสาวออฟฟิศบอกเลยซาลาเปาร้านนี้ตอบโจทย์
วันนี้มาลองซาลาเปาเปามาลีครับ
ได้ยินใน TikTok พูดถึงกันเยอะ ได้มาเจอร้านอยู่ที่โกโฮเซลรังสิตนะครับ บอกเลยหนุ่มสาวออฟฟิศห้ามพลาดร้านนี้จริงๆ เพราะร้านนี้รวดเร็วและอร่อยมาก สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือราคาดีแล้วก็มีโปรโมชั่น ทุกคนดูนี่ครับซาลาเปาร้อนๆ คือของเปามาลีสดใหม่และปรุงอย่างพิถีพิถันครับ แล้วต้องบอกว่าราคาขนมจีบคือดีมากครับขนมจีบลูกใหญ่ๆเลยฮะ วันนี้กัดขอจัดเซ็ตรวมไส้ไม่ต้องคิดมากไปก่อนเลยครับ ในเซ็ตก็จะมีซาลาเปาจุกๆไปเลยหกลูกเต็มๆ มาพร้อมกับขนมจีบหนึ่งเซตฮะอุ้ยเห็นขนมจีบแล้วน้ำลายไหลขนมจีบลูกใหญ่ๆกัดเข้าไปเนื้อหมูเต็มปากเต็มคำดีจริง ๆ เลยครับ อร่อยร้อนๆแบบนี้ฟินๆ ถ้ากินแล้วติดคอก็ตามด้วยโอเลี้ยงหอมๆหวานๆชื่นใจครับผม คือต้องบอกเลยว่าแค่เห็นด้วยตาก็รู้เลยว่าแป้งนุ่มเหมือนปุยเมฆขอเริ่มต้นด้วยไส้หมูสับบอกเลยว่าแป้งนุ่มแป้งดีมาก ไส้หมูสับอร่อยจริง ไส้ครีมอันนี้คือแนะนำเลยครับคือตัวครีมและตัวขนมปังนี่เข้ากันดีสุดๆ และที่เซอร์ไพรส์สำหรับกันเลยนะคือไส้เผือกอร่อยเวอร์คือไส้ดีแป้งนุ่มอร่อยคุ้มค่าและไส้ถั่วดำครับไม่ได้กินนานต้องบอกว่าเปามาลีนี่คือแป้งเขานุ่มจริงๆและไส้เขาก็อร่อย เพราะว่าเขาใส่ใจทุกลูกไส้แกงกะหรี่ไก่ญี่ปุ่นอันนี้ไม่เคยกินแต่บอกเลยว่าอร่อยและหมูแดงอันนี้นะครับของโปรดเลยไส้มาแบบแน่นๆแป้งนุ่มๆนี่มันเข้ากันสุดๆขนาดลูกกำลังดีสะดวกทุกที่มีไว้ยามหิวจริงๆ มาลองชิมเปามาลีได้ครับที่สาขาโกโฮเซลรังสิต